ทีนี้ครูจะเข้าไปไอ้เว็บจองที่พักอ่ะจะให้ดูเฉยๆว่าเวลาเขาคิดเงินเราเนี่ยเราเห็นราคาที่เขาแจ้งไว้หน้าเว็บเนี่ยแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่นั้นจิ เอาสมมติอันนี้เอาง่ายๆเลยราคาที่เขาแจ้งไว้หน้าเว็บนี่คือ554นะ553.5เนี่ยก็คือตรงหน้าแรกสุดอ่ะเขาเขียน554แต่เราไม่ได้จ่ายแค่นั้นไงมันจะมีภาษีท้องถิ่น 1% ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้วก็ service charge อีก 10% รวมกันจริงๆที่ต้องจ่ายจริงคือ 657.55 อย่างเงี้ย จะบอกอย่างนี้ไอ้ตัวใบเสร็จอ่ะมันจะมี2แบบ อันนี้เป็นใบแจ้งหนี้ของอินเทอร์เน็ตบ้าน โอเคถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านหรือว่าไอ้พวกโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะส่งมาเป็นลักษณะของ ราคาที่เขาแจ้งเราอ่ะตัวเลขสวยๆอ่ะ เนี่ยจะเป็นราคาเนี้ย ราคาแพ็กเกจต่างๆจะเป็นตัวเลขสวยๆอย่าง599เนาะหรือของครูเป็น690อันนี้คือราคาที่แจ้งในโบชัวแต่เวลาคิดจริงๆไม่ได้จ่าย690เขาจะคิดภาษีมูลค่าเพิ่มต่างหากนี่ไง นี่คือราคาเริ่มต้นราคาแพ็กเกจที่เขาให้เราแล้วเขาบวกอีกเท่านี้ กลายเป็น730กว่าบาท อันนี้คือใบเสร็จแบบที่หนึ่ง ราคาที่เรารับรู้จากการขายของคนขายเนี่ยแบบที่หนึ่งคือเรารับรู้เท่านี้ แต่มีการบวก ภาษีมูลค่าเพิ่มจนเราต้องจ่ายเงินเท่านี้ เราไม่ได้จ่ายตามราคาที่เรารับรู้ทีแรก เพราะว่าราคาที่เรารับรู้ทีแรกมันคือราคาที่ยังไม่ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไป แต่ ถ้าเราไปซื้อของที่ห้าง นี่ไง ราคาที่มันติดไว้ตรงชั้นขายสินค้าเนี่ยมันคือราคาที่เราต้องจ่ายเงินเท่านั้นแหละ เนี่ย แล้วเขาก็บวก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 มา รวมราคาจากราคาหน้าชั้นน่ะมันได้เงินเท่านี้แล้วเราก็จ่ายเท่านี้แต่เขาเขียนว่า VAT เนี่ย VAT เขาแยกมาให้เห็นเฉยๆว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมี VAT อยู่ข้างในนี้อยู่33บาท14ตังค์นะ 506.5 นี่คือราคาที่รวมภาษีแล้ว รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วถ้าอยากจะคิดย้อนกลับไปหาว่า VAT เท่าไหร่การคิดย้อนกลับไปเอาแบบเร็วๆเนี่ย ให้คูณด้วย7แล้วหารด้วย107โอเคมันก็ได้ตัวภาษีออกมา อ่ะโอเคจบประเด็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มจากใบเสร็จเนาะกลับไปโจทย์ของเรา